หม่ำก็จะร้องไห้ ผมดูอยู่ทางบ้าน ผมก็น้ำตาไหลนะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งครับ เป็นจังไดครับพี่น้อง นอนบ่หลับหรอครับ หลังจากได้เบิ่งรายการโจกตัดโจกครับ กับทาง Workpoint ครับ ของคืนวันที่สี่ครับ มิถุนายนปีหกหกครับ ก็เมื่อสักครู่นี่แหละครับ เนาะพี่น้อง สองทุ่มกว่าๆนะครับ แล้วก็ก็มีกลุ่มปิดต่อเด้อพี่น้อง อืม คือนะครับ ผมก็ได้เบิ่งจนจบรายการนะครับ กระเท้าความก่อนช่วงท้าย ผมนะครับ ก็จะมาอ่าเอาคลิปสั้นๆ บางช่วงบางตอนที่ผมจับประเด็นได้ แล้วก็ผมคิดว่ากินใจแฮงครับ อืม ก็คือคลิปช่วงที่ป๋าโนดครับ หนึ่งในคณะกรรมการ ที่เพิ่นได้เว้าประโยคประโยคหนึ่งออกมานะครับ กรรมการทุกคนนะครับ เป็นคอมเมนเตเตอร์ แต่ละคนก็จะเว้าต่างกันไปนะครับ อาจารย์สลาหรือว่าแม่สุนารีก็ต่างกันไปนะครับ แต่ว่าคำเว้าประโยคของป๋าโนด อืม ผมก็คิดชื่อเนาะ ปัจจุบันผมเว้าสายเด้อบัดนี้ ผมคิดไหม ผมคิดชื่อไหม คำเว้าของป๋าโนดน่ะ เพิ่นบอกว่า ผู้ให้ย่อมสูงกว่าผู้รับ มือผู้ให้ย่อมสูงกว่ามือผู้รับ คำนี้มันบ่งบอกนะครับ ถึงการที่บอสโจเพิ่นได้เฮ็ดอยู่ณตอนนี้ ณจุดจุดนี้ มันตรงแฮงครับพี่น้อง ได้ให้โอกาสสำหรับคนที่บ่มีโอกาส ได้สร้างคนสำหรับคนที่ยังบ่มีโอกาส ที่บ่มีเวทีให้เจ้าของได้แสดงออก บ่มีเวทีให้เจ้าของได้ยืน ซึ่งเจ้าของมีความสามารถ บ่เว้าหยังหลายครับ จุกกินใจครับ ผมบอกได้เลย ผมจะสิจำคำนี้ไปตลอด คือกันครับ มันใช้ในการดำรงชีวิตได้ ผลที่ตามมา ยิ่งให้ เราจะยิ่งได้ ได้หยัง ได้ความดี ได้ความสุขครับ อืม เฮ็ดหยังคันบ่มีความสุข มันบ่เอิ้นว่าได้ครับ มันเป็นการได้ที่จอมปลอมนะครับ มือผู้ให้สูงกว่ามือผู้รับ สุดท้ายนี้ก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟังคลิปสั้นๆที่ผมยกตัวอย่างมาให้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทางรายการซุป อ่า ไม่ใช่ซุปดิ โจ๊กตาโจ๊กของ Workpoint เพิ่นนะครับ ที่มีรายการดีๆมาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังรายการดีๆให้ศิลปินได้มาแสดงความสามารถกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณที่รับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กับทางช่องทีมงานขอบตาดำเด้อครับ ช่องเล็กๆน้อยๆ มีหยังดีๆ จะเฮ็ดคลิปมาเรียวๆกันเลย ไม่มีคอสตูมครับ เรียวๆกันเลย จังใดจังสั่น หน้าเนอบ่ต้องแต่ง เปิดไฟห้องใส่เว้ากันเลย สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยนะครับเด้อ เดี๋ยวไปฟังชม อ่า รับชมรับฟังคลิปสั้นๆบางช่วงบางตอนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม
ผมชอบเด็กคนนี้ตั้งแต่เห็นครั้งแรกเลย
อุ๋งอิ๋งเลย
เอ่ออุ๋งอิ๋งเนี่ยโดยเฉพาะเพลงที่ร้อง featuring กันต้องขอบคุณมากนะ คุณเป็นคนสร้างคนเนี่ยแล้วเด็กที่ไม่มีโอกาสเลย วันนั้นผมดูรายการที่มาซุปเปอร์หม่ำนะหม่ำก็จะร้องไห้ ผมดูอยู่ทางบ้าน ผมก็น้ำตาไหลนะ มือผู้ให้สูงกว่ามือผู้รับเสมอ ขอบคุณที่สร้างเพชรเม็ดใหม่ขึ้นมาประดับวงการ